ซึ่งตอนนี้มันถึงลำเรือลำสุดท้ายแล้วนะครับเรือมนเทวันนะครับ ซึ่งก็พอๆกันกับไอ้ลำที่ผ่านไปเมื่อกี้เลยนะครับ ตอนนี้ทำอะไรวะเนี่ย ทิปท่าปะ หลอกกู <laughs> รู้นะมันทำอะไร รู้นะมนเทวันว่าทำอะไรเหมือนเดิมครับถอยก่อน รู้นะมนเทวันว่าทำอะไรเมื่อกี้จะเทียบท่าแต่ที่ไหนได้มันหลอกมันหลอกผม อืม หลอกผมไม่ได้บอก สอกก็อย่างที่บอกคืออย่างที่ผมบอกไปครับว่า เรือลุนโชคชัยดุดันไม่เกรงใจใครแต่ไอ้มนเทวันนี่เรือมนเทวันนี่ก็พอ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 กันกับเรือลุนโชคชัยเลยครับลำเมื่อสักครู่นี้ เพราะว่าไอ้ข้างๆมีแตรด้วย ผมไม่ใช่ให้แต่สามชาติไปแล้วได้ไอ้นี่ไล่ ที่ดินสามรถนะ มานะครับ ไอ้นี่ก็น่าจะ ดุดันกว่าเพื่อนนะ น่าละมนเทวัน นี่ลายใหม่ครับสำเภาสินลายใหม่ ลายเดิมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ข้างหลังก็เขียนว่าเหนือคลื่นนะครับ ข้างหลังก็เขียนว่าเขียนว่าเหนือคลื่นนะครับแสดงว่าแรงจริง เดี๋ยวรอให้ไปไปหน้าบ้านผมหน้าบ้านผมก่อนครับ รอให้ผ่านหน้าบ้านผมก่อน เรียบร้อยครับผ่านหน้าบ้านผมแล้ว จริงๆนั่นจะเป็นเรือรับจ้างเนาะเรือรับจ้างผู้โดยสารนะ ก็จะแพงนิดนึงนะครับราคานะแล้วก็จะแพงแพงแสนแพงนะครับ ก็ราคาก็ จะแพงอยู่มากๆนะครับ ก็เป็นเรือทำมาหากินเนาะ สำหรับใครที่มีเรือหางยาวนะครับ กับเขาบ้างนะครับลำใหญ่ๆกับเขาบ้างก็ ผมว่าให้แนะนำไปที่อู่ต่อเรือ จิตรพรชัยสักมากกว่าเนาะ เพราะว่าเรือจิตรพรชัยนี่เขาน่าจะดีกว่า นะครับแต่อยากได้เรือหางยาวดีๆก็ไปที่อู่อู่ต่อเรือจิตรพรชัยฮะแต่รู้สึกว่าอู่นั้นไม้หมดแล้วครับ ไอ้ก็ไม่ชัดเหลือเกินผมพยายามจะซูม มันซูมไปที่ยาแมงมุมอ่ะ อ่าโอเคครับก็เดี๋ยวรอดูเรือว่า มีลำไหนเพิ่มเติมไหมเดี๋ยวรอว่ามีเรือหางยาวซิ่งลำไหนเพิ่มเติมไหมก็รอดูประกาศผลจากผมดีกว่านะครับ